นาทีเฮ้ยเด็กหายอ่ะเมื่อวานเป็นข่าวใหญ่เด็กผู้หญิง10
ครับ
ขวบเนี่ยคุณผู้ชมแล้วก็โอ้โห พฤติการของคนมาเอาไปนะหลอกไปซื้อขนม ล่าสุดเป็นยังไงคุณผู้ชมครับนี่ฮะนี่คนที่พาไปเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูครับ
สสส.ร่วมกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ตัวแทนเกษตรกรและภาคีเครือข่าย ติดตามการดำเนินงานโครงการ Chiang Mai Greentopia ต้นแบบการสร้างความมั่นคงทางอาหาร สู่วิถีการบริโภคอาหารอินทรีย์เพื่อสุขภาพอย่างมีส่วนร่วม ทวงคืนนิเวศเกษตรไร้สารเคมีตกค้าง
เราต้องการหวังให้คนไทยสุขภาพดี ขับเคลื่อนให้เกิดสิ่งนี้เกิดขึ้นได้จริงๆทำอย่างไรที่สามารถบริโภคอาหาร แล้วรู้จักโภชนาการ เลือกผักที่ถูกต้องที่ส่งเสริมให้สุขภาพแข็งแรงได้ สามารถรับประทานได้ แล้วมีสุขภาพดีกันทั่วหน้าค่ะ